สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักการปลูก บอนสี เก่าๆนะฮะแล้วก็ ถือว่าเป็นราชินีแห่งใบไม้นะฮะ บอนสี อันนี้พาเพื่อนๆมาชมวันนี้ นะฮะ เราจะปลูก ง้าวกวนอูกับกวนอิมนะฮะ อยู่ในกระถางเดียวกัน นะฮะ ก็มีความสวย นะฮะเพื่อนๆก็สามารถนำมาทำในบ้านเราได้ นะครับเพราะว่า บอนสีสองชนิดนี้นะฮะ ง้าวกวนอูและก็กวนอิมนี่ก็จะใบลักษณะ ก็จะคล้ายๆกัน นะฮะ เป็นใบที่แหลมคล้ายๆรูปหอก นะและใบที่หนา แต่ต่างกันที่สีใบ นะครับอันนี้คือ ง้าวกวนอูจะสีแดง นะครับ ส่วนกวนอิมก็จะ ใบสีขาว นะครับขอบเขียว นะ นี่คือกวนอิมนะฮะสีขาวคือกวนอิม ก็จะจับ สองชนิดนี้มารวมกัน นะเพิ่มความสวย ในบ้านเรา นะครับเพื่อนๆมีก็ลองมาทำดู ครับ อันนี้ผมก็ปลูกไว้หน่อก็เริ่มออก นะครับ ก็วิธีการปลูกนะฮะ ทั้งง้าวกวนอูและก็กวนอิม เป็นไม้ที่ชอบน้ำนะฮะ ชอบชื้นแฉะ จะทำให้หน่อออกได้เร็ว นะฮะแล้วก็ ดิน นุ่ม นะฮะหน่อจะออกได้เร็วรากออกได้เยอะ ต้นจะสมบูรณ์ แล้วก็ใบสีก็จะสด นะฮะอย่าให้โดนแดดจัด นะครับเพราะไม้ชนิดนี้ ไม่ชอบแดด นะฮะไม่ชอบแดดจัดแต่ก็แดดได้อยู่นะฮะ แต่ถ้าโดนแดดมากๆใบก็จะเล็กลง นะครับ ก็มาพาเพื่อนๆมาชมวันนี้ อันนี้เราก็ทำในบ้านเรานะครับเพื่อนๆก็ เพิ่มความสวยให้ในบ้านเราอันนี้ก็ดินที่เราจะปลูก นะฮะก็ดินลักษณะดินทั่วๆไป ตามร้าน ค้า ร้านขายต้นไม้ก็มี นะฮะ เพื่อนๆก็หานำ มะพร้าวสับผสมในดินให้ดินนุ่มๆหน่อย นะฮะแล้วก็จะทำให้ระบบระบายน้ำได้ดี ดินนุ่ม หน่อก็แตกได้เร็ว หน่อจะเยอะอันนี้ก็ระบบรากก็จะ สมบูรณ์เพราะว่าดินนุ่ม นะฮะ หน่อออกได้เร็วเพื่อนๆก็สามารถนำไปขยาย เพิ่มมูลค่า ในพื้นที่ในบ้านเราได้ เพิ่มจำนวนนะฮะ อันนี้จะมาบอกเพื่อนๆเล็กๆน้อยๆนะฮะอันนี้ทำในบ้านเรา อันนี้หน่อเราไม่ขยายออกก็ได้ครับ ก็ปลูกลงไปเลย ปลูกลงไปไม้ที่ ต้นต่ำกว่าก็ควรจะอยู่ด้านหน้า นะฮะ อันนี้คือการมองต้นไม้ด้านหน้าด้านหลังนะฮะก็จะบอกเคล็ดลับ เล็กๆน้อยๆเพื่อนๆนิดหนึ่งว่า ต้นไม้ทุกชนิดจะมีด้านหน้า ของต้นไม้นะฮะ เพื่อนๆลองหมุนไปต้นที่ต่ำ ส่วนที่ต่ำที่สุดของใบก็คือด้านหน้า นะฮะ ส่วนต้นที่สูงเราก็จะไว้ด้านหลัง นะฮะอันนี้เรากวนอิมไว้ด้านหน้า นะครับเพราะว่า กวนอิมเป็นไม้ที่ ต้นต่ำกว่านะฮะ ส่วนง้าวกวนอูสูง เราก็จะไว้ด้านหลัง นะครับ ก็ปลูกรวมกัน ก็ลักษณะ ที่ผมจับมารวมกันเพราะว่า ใบเป็นรูปหอก รูปใบลักษณะใบจะแหลม ใบจะเหมือนกัน นะฮะสองชนิดนี้ ง้าวกวนอูกับกวนอิม ต่างกันที่สีใบ กวนอิมจะใบสีขาวขอบเขียว ส่วนง้าวกวนอู จะเส้นใบ บนใบจะสีแดง ขอบเขียว นะครับก็คล้ายๆกัน ลักษณะใบ ทั้งรูปใบ จมูกใบก็จะคล้ายๆกัน นะฮะก็จับมารวมกันเพื่อนๆทำความสวยให้อยู่ในบ้านเรา นะครับก็จัดให้ดูให้ฟอร์มสวยๆอันนี้ถ้าต้นไม่สูงมาก เราก็ไม่ต้องไปใช้ไม้ ค้ำใบ นะแต่ถ้าต้นสูงเพื่อนเพื่อนก็ ควรจะหา ไม้มาค้ำก้านใบไว้ นะครับคลิปก่อนๆผมก็เคยบอกไปแล้วนะฮะอันนี้ก็เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆฮะเพื่อนๆทำในบ้านเราให้สวย จับ สองชนิดนี้มารวมกัน ง้าวกวนอูและก็กวนอิม นะอย่างอันนี้ ต้นทางซ้ายก็เป็น ง้าวกวนอู ก็ปลูกในบ้านเรา ก็ได้รับความสวย แล้วก็หาหิน ที่ ตัดกระสีสักหน่อย ก็มาประดับรอบๆโคน ก็จะเพิ่มความสวย ให้อยู่ในบ้านเรา นะครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปตั้ง ตามจุดที่เรา ให้สวยได้นะอันนี้คือเพิ่มความสวยในบ้านเรา เพราะว่าเป็นบอนสีที่เก่าๆครับเป็นบอนสีเป็นมงคลถือว่าเป็นไม้มงคลนะฮะ เป็นบอนสีแห่งเทพเจ้า งาวกวนอูแล้วก็กวนอิม ครับใบสวย อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็นำหินมาประดับนิดนึง แล้วก็ตั้งในบ้านเรา ชอบน้ำเยอะๆนะฮะ ชอบน้ำใบก็จะเงางามแล้วก็จะสวย ถ้าแดดจะจัดมากใบก็จะเล็กลงหน่อย นะฮะอย่าให้โดนแดดจัด นะครับ ระบบการระบายน้ำได้ดี นะครับเพื่อนๆก็สามารถนำในเพื่อนบ้านเพื่อนๆได้ นะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ เพิ่มความสวย ก็จับสองสีมารวมกัน เงากวนอูแล้วก็กวนอิม ครับ ก็จัดใบให้สวยๆแสงแดดลำไรได้ ครับ ก็จะหาสิ่งที่ดีๆมาบอกเพื่อนๆใหม่นะครับ ความสวยก็จะอยู่ในบ้านเราได้นาน นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะหาสิ่งที่ดีๆมาบอก เพื่อนๆขอบคุณครับ